สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอค นะครับผมวันนี้นะจ๊ะต้องเมย์จะมาทำการ React ของช่อง MINT Magazine Thailand <laughs> โดยที่ เป็นคอนเทนต์ของ เก้าอัพ เหมือนเดิมนะจ๊ะ เพิ่มเติมก็คือแบบมีความน่ารักมีความหล่อขึ้นมาเยอะเลย ก็คือวันนี้จะมา React ทั้ง 2 EP เลยนะจ๊ะ ของ MINT Magazine นะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า EP 1 และ EP 2 จะเป็นยังไงพูดเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกัน
เขาจะมีความเอ๊ะ ดูจากบนดาวอังคารยังรู้เลย สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับ 9น9นะครับ
เก้าหล่อ อ่ะ
สวัสดีครับอัพภูมิพัฒน์นะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับ
ไอ้ เก้าตาย
MINT Magazine นะครับ Volume 4นะครับ คอลัมน์ Mint Style Idea นะฮะ
Mint Idea ครับ
โอ้ยเสื้อเก้าสวยอ่ะ โอ้ยหล่อจังเลยเซาค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้รับเกมมาจาก MINT Magazine นะครับ ชื่อเกมว่านับ10กับจีนใครจะจุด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 มากกว่ากัน ไปดูคำถามแรกกันเลยครับ ผมว่า
พ่อมังกรของเรา
จีนเนี่ยจริงๆเป็นคนขี้หึงนะ หึงแบบแสดงออกอารมณ์น้อย แต่จริงๆอ่ะใครดูก็ดูรู้ดูจากบนดาวอังคารยังรู้เลย แต่นับ10เนี่ยจะเป็นคนที่เราหึงนะเราก็แสดงออกตรงๆเลยฮะอาจจะมีการลุกเล่นของนับสิบนิดนึงพูดจาแบบอ้อมค้อมอะไรแต่มันก็จะอยู่ในเรื่องที่แบบว่าถ้าคนฟังอ่ะมันก็จะแบบว่าไอ้นี่มันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งต้องไปตีความ
อ่าใช่ใช่
นับสิบ นับสิบ นับสิบแหละถ้าเป็นนับสิบนะงอนงอนให้รู้เอาจริงๆคุณจีนในเรื่องก็ควรจะรู้นะถ้านับสิบจะงอนขนาดนี้
<laughs>
นับสิบครับเพราะนับสิบตามจีบจีน
จริงนับสิก็คือแบบ
ก็ จีนทุกอย่าง
นับสิบนับสิบเป็นคนตามใจคุณจีน
ตามเป็นหมาติดเป้งเลยกูงงมาก
ถ้าในเรื่องน่าจะเป็นนับสิบครับ ดื้อยังไงก็ไม่ฟังคำสั่งของคนอื่น
ดื้อ ดื้อเออไม่ฟังใช่นะ
เอาแต่ใจตัวเองอะไรหลาย
นับสิจะดื้อกว่า
ๆ อย่างขัดใจคนนู้นคนนี้เรียกร้องความสนใจคุณจีนอะไรอย่างเงี้ยชีวิตจริงไม่ดื้อเลยฮะ
นับสิบนับสิบดื้อ
ผมไม่ดื้อนะครับ
ปากสวยมากเลยอ่ะ
กับทุกคนยกเว้นคุณจีนคุณจีนดื้อไหมคุณตีอาจจะไม่
เก้าอ่ะ
ผมไม่ดื้อนะครับ
ค่อยดื้อแต่ถ้าอัพอะสด
ผมไม่ดื้อนะครับอ่ะ ใครเจอผีวิ่งก่อน
คุณจีน คุณจีนก็วิ่งก่อนนับสิบน่าจะปกป้องคุณจีนแหละ
ก็ต้องคุณจีนแน่นอนนะเขาเป็นคนค่อนข้างขี้กลัวนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะเป็น
เขาตอบเหมือนกันด้วยแก
ปกป้องเขา นับสิบคุณจีนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งแบบคนที่เข้ามาจีบคนที่เข้ามาพูดจิกกัดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเอ๊ะอันนั้นคือเสน่ห์ของตัวจีนที่ทำให้นับสิบเนี่ยเขายิ่งหลงเสน่ห์
ใช่นับสิบโคตรเจ้าเล่ห์อ่ะ
โอ้โห ต้องนับสิบอยู่แล้วนะครับเอาจริงๆนะทุก dialogue ทุก dialogue จริงๆ
จริง จริงเจ้าเล่ห์ทุเรศหรอกจริงอันนี้นี่คิดเหมือนอัพเลย
อันนี้เป็นข้อที่ยากมากเพราะต่างคนต่างงอนแต่คุณจีนอาจจะงอนเยอะกว่าต่อคุณจีนแล้วกันครับ
มันพอๆกันเลยมันก็สลับกันไปสลับกันมาแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่านับสิบเพราะนับสิบเนี่ยค่อนข้างที่จะออกตัวแรงกับคุณจีนแต่คุณจีนชอบเฉยชอบอะไรใส่ชอบเมินใส่อะไรเงี้ยก็แบบนับสิบก็จะแสดงออกชัดเจนแล้วนอยอะไรเงี้ย
อุ้ยทำไมเขาตอบเหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนเขานัดกันมาเลยทุกคน อ๋อแต่อันนี้ไม่เหมือนละ เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าไง
ถ้าทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอะนับสิบยอมจีนตลอดนะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่หรือแบบในเรื่องอะไรเงี้ยจีนเขาจะยอมถอยตัวหรืออะไรเงี้ย
ก้าวหล่อมากเลยอะ ก้าวหล่อมากเลยอะปากสวยสีปากสวยมาก
นับสิบต้องยอมคุณจีนก่อนใช่นับสิบต้องยอมก่อน นับสิบมั้งมันจะมีแผนการหลายๆอย่างของนับสิบที่จะเกิดขึ้นภายในเรื่อง
นับสิบฮะเพราะนับสิบเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นตัวสร้างบรรยากาศเหมือนกันนอกจากเป็นตัวทำลายบรรยากาศแล้วก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างสร้างบรรยากาศเหมือนกันนะน้ำเน่าพอสมควรเลยแหละ
นับสิบกับจีนเป็นแฟนกับใคร
จีนครับเพราะจีนเป็นคนน่ารักครับจีนดีกว่าฮะจีนเป็นคนน่ารักกว่า
ใช่จีนน่ารัก ใช่ใช่
เลือกนับสิบ
อ้าว
นับสิบเป็นคนที่สามารถดูแลคนได้จริงๆ
อ้าวก็จริง
จีนติดไปอ่ะ
ก็จริงจีนติดไปจริง น่ารัก
นี่คุณไม่กะให้ผมลบเลยเหรอ เอาไปเลยอีโมจิแมว มันชอบใช้อีโมจิแมวอ่ะแล้วเวลาเห็นเราก็จะนึกถึงมันแล้วก็หัวใจสีดำ
เหม็นคนมีความรักอีก
นึกก่อนว่าจะออกมาประมาณไหน
กระต่ายแน่ว่า
ได้ละ อัพมันเป็นคนดื้อฮะเป็นคนแสบๆซนๆขี้แกล้งแต่สนุกสนานนะฮะได้บ้างประมาณนี้พอดูออกใช่ไหมฮะ
เอ้ ย
และสุดท้ายนี้นะครับเราก็ขอฝากด้วยนะครับกับ MINT Magazine นะครับ Volume 4 นะฮะแล้วก็คอลัมน์
จบ EP แรกแล้วเหรอ
Mint Style Idea นะครับที่มีคุณก้าวนพเก้าแล้วก็ผมเนี่ยมาร่วมสนุกกันมาร่วมถ่ายภาพกันแบบไลฟ์เลยก็ว่าได้นะครับกลางห้างเลยนะครับผมก็จะมีทั้งบทสัมภาษณ์แล้วก็มีทางรูปที่เราได้ถ่ายกันยังไงขอฝากด้วยนะครับกับ MINT Magazine Volume 4นะครับผมสวัสดีครับ
เร็วจังเลย เขาแต่งหน้าสวยมาก เลยอ่ะหล่อทั้งคู่เลยอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP แรกนะครับผมเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปต่อ EP 2 กันเลยดีกว่าทุกคนว่า เขาจะมาทำอะไรกันนะครับผมว่าจะมาเมาส์มอยหอยสังขนาดไหนนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลา ไปดูกันเลย
อยู่ตรงตักอยู่เลยยังกินไม่หมดเลยเนี่ย
รู้ได้เลยคือต้องโทรอย่างเดียว
ขู่กันชัดๆขโมยของผมด้วย
ที่คือคูณการ
อุ้ยอุ้ย ชุดน่ารัก
สวัสดีนะครับก้าวนพเก้าเดชาพัฒนคุณนะครับชื่อเล่นชื่อก้าวนะครับเลข
โอ้มาเต็มยศ
9 วันนี้เราอยู่ใน Mint Magazine นะครับ
อันนี้ EP แรกหรือเปล่า
Volume 4ในคอลัมน์ Mint Style Idea นะครับ
แนะนำ ตัวซะเต็มขนาดนี้
วันนี้เราจะมาเมาส์เกี่ยวกับคุณอัพภูมิพัฒน์กันนะครับ3เรื่องที่คุณไม่รู้กันแน่นอนนะฮะเรื่องแรกเลยเอาเลยใช่ไหมฮะข้อแรกเลยคืออัพเนี่ยเขาเท้าเบอร์44นะฮะซึ่งผมแค่42ครึ่ง43แต่คุณอัพเขาเห็นตัวเล็กๆแบบนั้นผอมเพรียวขนาดนั้นเขาเท้า44นะเท้าใหญ่มากตัวเล็กมากแต่เท้าอ่ะเบอร์44อย่างมากก็ถ้าผู้ชายแบบ42ครึ่ง43เงี้ยใช่เต็มที่เรื่องที่2นะอัพเนี่ยกินกาแฟวันละ4
ภูมิพัฒน์ เท่าฉันเลยอะ เขาเรียกว่าคนฐานแน่นไง ก้าว โอ้เท่าเราฉันเลยอะ
ถึง 5 แก้วแต่ก็ยังดีที่เป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลอย่างผมเนี่ยผมยังกินกาแฟผสมนมอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอกินเยอะๆแต่ผมก็กินวันละแก้ว2แก้วแต่คุณอัพเขาเนี่ยกินวันละ 4-5 แก้วเป็นห่วงเขามากบวันเล่นจิบกาแฟวัน
หล่อมากเลยใครแต่งหน้าวะแต่งหน้ายังไงใครมี tutorial บ้าง
4-5 แก้วแต่เขาไม่กินข้าวเลยถึงกินข้าวเนี่ยก็จะกินวันละช้อนซึ่งช้อนหนึ่งเนี่ยขโมยของผมด้วยในกองคือถ้าเขากินเขาก็ต้องให้ผมกินด้วยเขาก็จะสั่งเผื่อผมด้วยแล้ววันไหนครับผมมาก่อนเขามาอะไรผมก็จะสั่งเผื่อคืนเขาวันนี้ผมก็ตื่นเช้าวันนี้ตื่นไวนะแล้วก็รอพี่วุฒิผู้จัดการผมเขาก็จะมารับผมใช่ไหมผมตื่นเช้าผมก็หิวผมก็สั่งกาแฟกินขึ้นรถปุ๊บอัพส่งข้อความมาแล้วซื้อมาให้แล้วนะพิมพ์ข้อความไปกูเพิ่งกินเนี่ยอยู่ตรงตักอยู่เลยยังกินไม่หมดเลยเนี่ยมึงต้องกินกินให้หมดกูซื้อมาแล้ว
อยากลองต่างแบบนี้ โอ้
ขู่กันชัดๆก็ต้องกินนะ
ยน่ารัก ชอบ
เรื่องที่3ครับเขาจะมีไลฟ์สไตล์ที่ดีมากๆแบบว่าเป็นแนวความคิดอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าเมาหรือเปล่าแต่ขอเมาหน่อยเขาตื่นมาเขาจะต้องอ่านหนังสือก่อนวันละชั่วโมงก่อนออกไปทำงานก่อนจะทำอะไรทุกอย่างทุกวันทุกวันบางวันเนี่ยเขาเรียนหนักๆมาออกกอง
น่ารัก จริง อัพ อัพเป็นคน อัพเป็น คนดีอ่ะผู้ดี
3-4 วันติดเขาแทบไม่ได้นอนเลยเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือเพราะว่าตอนนี้เขาก็เรียนเอกแล้วมันเรียนหนักแล้วพอเขามาถึงที่ทำงานเนี่ย energy เขาไม่ drop เลยนะทั้งวันอ่ะก็จะเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับเพื่อนร่วมงานให้พี่ๆทีมงานทุกคน อยากฝากอะไรถึงครับเรื่องแรกเลยก็คือ
หล่ออ่ะลุคนี้หล่อมากเลยอ่ะ
กาแฟให้น้อยๆลงหน่อยกินข้าวเยอะๆเขาเป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจมากคนนึงเท่าที่ผมเคยรู้จักมาผมอยากให้เขาประสบผลสำเร็จอย่างตามที่เขาตั้งใจไว้ผมก็จะเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเขาตลอด หล่อเก่งน่ารัก ถ้าไม่ติดว่าเท้าใหญ่ไปหน่อยผมกลัวเขารองเท้าใหญ่เพราะว่ารองเท้าอัพเนี่ยเทียบกับหน้าผมเนี่ยประมาณเนี้ย
อุ๊ย คิดดีไม่ได้เลย
ใหญ่กว่าหน้าผมอีกถ้ามันโมโหผมขึ้นมาเนี่ยกลัวสุดเลยนะ
สวัสดีครับอัพภูมิพัฒน์นะครับผมได้รับ
ไอ้ ไอ้เต้าไอ้เต้าไม่ได้ไอ้เต้าจะ เท้าเบอร์44แต่เท้าเท่าต้องไม่เลยนะอัพก็ไม่ใส่รองเท้าคู่ไหนนะครับผมโอนมาทางนี้ได้นะ
challenge มาให้เผาคุณเก้านพเก้านะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คุณเก้าเนี่ยเป็นคนกินข้าวเยอะมากนะพูดจริงๆนะข้าวแบบข้าวสวยอะข้าวเปล่ากินเยอะมากนะคือตักข้าวทีคือพูนจานเวลาอยู่กองเวลาออกไปข้างนอกไปกินข้าวข้างนอกหรืออะไรเงี้ยกินเยอะมากแต่กินแล้วไม่อ้วนคือผมหายใจก็น้ำหนักขึ้นแล้วอะแต่ว่าคุณเก้าคือข้าวพูนจานแล้วกลับคือกินเยอะด้วยนะแต่ไม่อ้วนเลยข้อที่2ครับคุณเก้านพเก้าเป็นคนไม่ชอบตอบไลน์ครับทักไปสมมติว่าจำเป็นจริงๆอ่ะต้องโทรอย่างเดียวถ้าพิมพ์ไปไม่รู้จะตอบเมื่อไหร่คือเราจะได้คุยกับเขาในไลน์เฉพาะเวลาที่เขาเล่นบางทีผมพิมพ์ไปแบบเฮ้ยเก้านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอีก
<laughs> คนหนึ่งกินน้อยคนหนึ่งกินเยอะ คืออะไรวะ ทำไมเขาเมินแฟนอ่ะ
3-4 วันค่อยเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าต้องการจะติดต่อจริงๆรู้ได้เลยคือต้องโทรอย่างเดียวข้อ3เอาเป็นชมแล้วกันเก้าเป็นคนจริงใจผมพูดเสมอทุกบทสัมภาษณ์เก้าเป็นคนจริงใจมากๆจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะอีกกี่สัมภาษณ์เขาจะพูดเหมือนเดิมเราสบายใจมากๆที่ได้เล่นคู่กับเขาแล้วก็ได้เป็นเพื่อนเขาคือเราสัมผัสได้เราสบายใจที่ได้คุยกับเขามันทำให้การทำงานง่ายขึ้นมากๆอะไรที่อยากฝากถึงเก้าคงเป็นคำขอบคุณที่เราได้เดินทางมาเจอกันมันมีคนตั้งกี่ล้านคนบนโลกนี้แต่เราได้เดินทางมาเจอกันแล้วก็ได้ร่วมงานกันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าสนิทกันเร็วมากๆจริงๆก็อยากจะขอบคุณเก้าที่เข้ามาเติมเต็มตัวละครนับสิบเพราะว่าถ้าไม่ใช่เก้าผมก็มองไม่ออกว่าจะเป็นใครนอกจากเก้านพเก้าจริงๆก็ยังไงก็ขอขอบคุณเก้ามากๆลุงลุงลุง
ถ่ายพรีเวดดิ้งเปล่า ฮะถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่า งอ กลัวพรีเวดดิ้งหนึ่ง
เออมันเหมือนลุงอะสไตล์ลุงอะความลุงลุงแต่เป็นลุงที่น่ารัก
ลุง เขาเรียกว่าอะไร บ้าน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  หนุ่มบ้านบ้านเวอร์นะจ๊ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ MINT Magazine นะครับผมที่พาสองคนนี้เขามาถ่ายแบบกันแล้วก็มาสัมภาษณ์ให้เราได้เห็นกันนะครับผมก็ บอกได้เลยว่ามีความน่ารักชอบการแต่งหน้าของก้าวมากเลยอ่ะคือดีมากเลยอ่ะทุกคนใครมี tutorial การแต่งหน้าบ้างอยากมาลองแต่งบ้าง <laughs> หล่อมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะใครเมนเก้า คอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยนะจ๊ะส่วนมีก็ไอ้ซ่องกระต่ายเหมือนเดิม <laughs> ป่ะสุดท้ายนี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยนะครับผม ตังเมสัญญาว่าตังเมจะมา react คลิปเก้าอัพบ่อยๆนะครับผมและใครอยากให้ตังเมมา react live หรือว่า react แบบสดๆให้ทุกคนเข้ามาดูกันแบบสดๆไปด้วยกันนะครับผมกับ Live Instagram เอ่ยอะไรเอ่ยนะจ๊ะคอมเมนต์บอกตังเมด้วยนะอยากให้มีบอกเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ค้างไอ้ TikTok อยู่ใช่ไหมทีมงาน TikTok EP 2 นะจ๊ะมาแน่นอน เร็วๆนี้นะจ๊ะแต่ยังไม่กำหนดวันว่าเมื่อไหร่นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ตังเมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย